6. สูกสูตรว่าด้วยอุปมาด้วยเดือย 154 ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปได้ที่เดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ตรง จักตำมือ หรือเท้าที่ไปกระทบเข้า หรือทำให้เลือดออก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตั้งเดือยข้าวไว้ตรง แม้ฉันใด เป็นไปได้ที่ภิกษุรูปนั้นมีทิฏฐิที่ตั้งไว้ถูก มีมรรคภาวนาที่ตั้งไว้ถูก จะทำลายอวิชชา ให้วิชาเกิดขึ้น ทำนิพพานให้แจ้ง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตั้งทิฏฐิไว้ถูกฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุมีทิฏฐิที่ตั้งไว้ถูก มีมรรคภาวนาที่ตั้งไว้ถูกย่อมทำลายอวิชชา ให้วิชาเกิดขึ้นทำนิพพานให้แจ้งอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่งเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ ถึง8เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีทิฏฐิที่ตั้งไว้ถูก มีมรรคภาวนาที่ตั้งไว้ถูก ย่อมทำลายอวิชชา ให้วิชาเกิดขึ้นทำนิพพานให้แจ้งอย่างนี้แล สูกสูตรที่6จบ